ใบไม้ร่วง
พระอาจารย์ยื่นให้เมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
ครับเห็นใบไม้ร่วงมา
อืม
เออล่วงมาติดที่ผ้าเนี่ย
อืมอยู่ตรงไหนล่ะครับพระอาจารย์
เมื่อกี้พระอาจารย์ให้พวกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่นะครับผมอยู่ตรงไหนเนาะ
ผมมันหลายใบแล้วตอนนี้
อ่า
ไม่เห็นแล้วล่ะ
อยู่อยู่ตรงนี้ไหมครับไม่
ไม่อยู่หรอก
อ่ะ ไม่เห็นก็ นี่ครับน่าจะเป็นใบนี้นะครับอ๋อนี่ไงอ๋อนั่นนะครับครับตัวนี้ครับ
นั่นนั่นไงครับเออตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ อืมตัวนั้นแหละ <laughs> ผม เห็นว่าพระอาจารย์ว่าอยากอยากได้ก็ดูตรงนี้เอาใช่ไหม นิมิตเห็นอะไรครับนี่
มันไม่ค่อยชัด
อย่าสั่น
ถามถามพระอาจารย์ดีกว่าว่าเห็นเป็นตัวไหน
ถ้าคุณโยมมาดูใกล้ๆจะเห็น
<laughs> ผม
นะจะเห็นชัดมาก เนี่ยด้านเนี้ยจะเห็นชัดมากเลย
เดี๋ยวครับ ขอดู
ดูด้านนี้ก็ได้อ้าว
ขอดูนะครับ
นี่คือใบไม้ที่ร่วงมาใส่ หลังจากที่คุณโยมกำลังสัมภาษณ์อยู่
ที่
อ่ะให้ เอฟ ซี ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาที่ร้าน
เอา
มันที่บ้านนั้น
แค่นี้แหละ
ผมเห็นสามห้าแปด
โอเค
ถูกต้องไหมครับอาจารย์ อาจารย์เห็นเป็นตัวเดียวกับผมไหมครับ โอ้ทำไมเห็นตัวเดียวกับผม <laughs> อาจารย์ว่าโอ้พระอาจารย์ว่าโอเคว่างั้น ผมเห็นสามห้าแปดนะครับ สายหลวงปู่ดูวัดสแกใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้สงสัย
ใช่
เอฟ ซี เขารู้จักพระอาจารย์นะเนี่ย
รู้ก็ต้องรู้
ครับผม สายหลวงหลวงปู่ดูหลวงปู่ดู วัดสแกใช่ไหมคะ
ใช่
วัดสแกไหนสแก
อ๋อ
อยุธยา
อ๋ออยุธยา
อยุธยา อ๋อ
ช่องนะครับผมถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมตะขอช้างนะครับผมตะขอเงินตะขอทองเกาะเงินเกาะทองนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะครับผมตะขอนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะโชคเกาะหมานนะครับผมนะครับท่านใดไม่มีดวงในทางด้านโชคลาภนะครับผมท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือโทรมาได้นะครับในปักหมุดที่เราจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าใดสนใจนะครับบูชาดอกละบูชาด้ามละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับผมอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าได้สนใจแจ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยนะครับผม
ศูนย์กับเจ็ด ครับติดต่อที่ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่แปด ห้าสองหนึ่งสามนะครับศูนย์แปดเจ็ด สองสี่แปดห้าสองหนึ่งสามนะครับ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวง ถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่อง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้าง ลกช้าง หนังช้าง งาช้าง กระดูกช้าง เส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมี หนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมี ลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตก ท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม บ่าวอีสานทิดแก่น
ดีดีดี
ครับ
ปูจับเราดีนะ
ดีดีดี อืมดีดี
ครับ
ครับ ไปทำหาค้าขายนะปูเนาะ
อ่าทำมาค้าขายเออ
ครับหนุนดวงคนใดดวงตกดวงบ่ดี นะครับ
นี่แหละดีเด้อนี่
อืมดี
นี่ เออเขาบูซ่าไปน้ำเพลินเนี่ยดีเด้อนี่ อ่าดีเด้ สร้างคือมหาอำนาจไปในตัว เออสิเป็นนะสิเป็นใหญ่เป็นโตได้ สร้างนี่ อืม อืม
ว่า